มันคือตัวหน่อย
นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ เครื่องนี้นะครับ มี4 Channel นะครับ สามารถ ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยได้ 4 อย่างนะครับ หรือว่า 4 วงจรย่อยนะครับ
LED
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
LED 27
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ เปิดเลยครับ
หัวนำก็ได้
เนี่ยนะครับ เวลาเปิดนะครับ ตรงหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราก็ จะ สว่างขึ้นนะครับ ถ้าเวลาปิดก็จะมืดลงนะครับ
ก็ดีว่ะ
เนี่ยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าไม่มีโทรศัพท์อยู่จะเปิดได้ไหมนะครับ มันมีปุ่มกดนะครับ เดี๋ยวนะครับ กดปุ่มเลยครับ นะครับ กดที่ตัวเครื่องก็ได้นะครับ แล้วก็ยังแชร์ให้อีกเครื่องอื่นได้นะครับ เดี๋ยวจะให้เครื่องนี้ลองเปิดนะครับ ติดเหมือนกันนะครับ อ้าวเปิดเลยครับ ติดแล้วครับ อ้าวปิดครับปิด
วิดีโอเลย รถรูปรถอะไรเหรอรูปรถ
ปิดนะครับปิด เครื่องนั้นก็จะปิดเหมือนกันนะครับ ถ้าปิด
สังขารก็ลง
นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไหนลองกดตรงเครื่องดูครับ โทรศัพท์จะเป็นยังไง กดตรงเครื่องก็ดับนะครับ เราก็จะรู้นะครับว่าที่บ้านเราเปิดไฟไว้หรือเปล่านะครับ ก็ คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะสอนวิธีต่อนะครับ ก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ